ตรงนี้เขาก็ได้ใหญ่
อืมกัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไปไหนแล้วเอ่ย อืม
หลุด
ใครหลุด
เมื่อกี้ตรงที่นปุยตีอ่ะ
เหรอ
ผมก็ตีย้ำย้ำย้ำเข้าไปทั้งสิบไม้มั้งไฟตุ้ม
ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่เลยต่อหน้าต่อตาเอ๋เลยอ่ะ
เหรอ
สายมันพาดปูนอยู่ผมไม่กล้าวัด
อ่า
ผมก็วิ่งเดินวิ่งตามเข้าไปนะกะว่าเกี่ยวให้มันหลบปูนหลบไปก่อน
อ่า
คายก่อน
โอ้โห
น่าจะกัดมาถึงช็อกนี่เลยดูดิ
เออ
ลอยอยู่
โอ้โห
เบ็ดเปิดออกมาแต่แม่งไม่โดนผมไม่กล้าสับ
เออ เหรอ
ผมเนี่ยมันเกี่ยวขอบปูนอย่างเงี้ยหน่อยนึง
มันพลาดมันพลาดเอาสาบขาดอยู่แล้ว
ขาดแน่นอนเลยผมก็
ไม่เหลือ
เดินตามไปจะไปปลดสายออกมา
อืม
แม่งคายก่อน ตีคนละฝั่งไงเอ เอตีฝั่งนู้นผมตีฝั่งนี้
อืม เหรอ
แม่งสายต้ม โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่างน้อยต้องมีสามสี่อ่ะ
อือหือ เสียดาย
เห็นเลยว่าสายแม่งพาดปูนอยู่เราก็ไม่กล้ายกคันอุ๊ยหลุดเลยไปปล่อยช็อตก่อน
อ่า
ตัวเป็นโลๆนะเนี่ยโอเค ตีเยอะตีเยอะ ผมเคยได้
นู่นไง
ตีทีตีไก่อ้นอ่ะ สี่ตัวนะตัวโลอ่ะ
อู้
แค่ตรงเนี้ย
อาจจะเยอะขนาดนั้น
แต่แล้วมันจะมีบัวอยู่แต่นี้มันไม่มีแล้ว ช่วงนั้นยัง ไม่ได้นั่น ยังไงก็กัดไม่ตีแค่นี้ นั่นไงเต็มแบบบอกเลยมีตัวมาโถเอ้ย
ใครเหยื่อเล็กอ่ะตีเข้าไป
ปั๊บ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  กบยางเลย ยังไปถึง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห สาส่งแล้ว
เหมือนเหรอยิ่งกว่าเขาอีกตัวเลย
ส่งสายวิ่งอะนะ เหยื่อแข็งด้วยตัวเนี้ย
เนี่ยตีละตามตรงเนี้ยปลาช่อนเยอะจริงๆ
ตัวนี้เหยื่อแข็งด้วย
ค่อยๆค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็โดน
ผมนี่โดนแน่
อย่างนี้
สรุปเป็นอย่างเนี้ย
นั่นน่ะเด็ เป็นยัง
เป็นอย่าง เช็คกันดิ
ไม่ได้เลยเลยอะ
โอ้ย
รูปหน้าปกอ่ะไอ้หน้าปก
อ่า เออ
ไอ้ หน้าปกอะไรวะ
มุมนี้นะ
มันจะนอนจะได้มุมนี่แหละรูปนี่แหละ
อ่า
แต่ประกอบมีอยู่ตัวเล็ก ลูกโผล่มามันไงไม่รู้โผล่ดำปีเลย
เออ
เคยได้สองโล โลโลกว่าสองโล
เอาแล้วลือต่อแล้ว <laughs> ลือต่อแล้วคนโทนู้น สวย สวย
สวยปลาไม่กัดต้องตีแบบ
อ่า
นี่
ต้องตีแปะแปะ <laughs> สวยๆปลาไม่กัดนะ
ลูกพี่ไปไหนลูกพี่
ไม่รู้ นัตเตยโดนแล้วครับ นัตเตยโดนแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว พอดีกล้อง GoPro ไม่รู้แฮงหรือเปล่าครับเลยเลยเอากล้องอันนี้ถ่ายสำรองไว้ก่อนครับ ไม่รู้ว่า GoPro แฮงหรือเปล่า เห็นเหยื่อกระเด็นนึกว่าเอาแล้วหลุดแล้ว รอดสังงาน
โอ้ยรอดเฉย
เฮ้ยแต่ตอนโดดกัดมันใหญ่กว่านี้มันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้นะ เฮ้ยมันใหญ่กว่านี้ คนละตัวคนละตัว
ผมเห็นอยู่
นี้อีก ตอนนี้แม่งโดดกัดเหยื่อ
ตอนมันโดดกัดเนี่ยมันใหญ่กว่านี้
ประมาณ ดูหางดิ
มันไม่ใช่ตัวนี้
หางฉีกก็
มันไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้หรอก
เออตอนโดดกัดไม่ใช่ตัวนี้
แม่งใหญ่กว่านี้แม่งนี้
ใหญ่กว่า
ไอ้เชี่ยเราเรือมาตีไม่เคยกัดเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่ไม่ไม่มีไล่สัก
เออ
ไม่มีไล่เลยอ่ะ
แถบ
อ่าโอเคครับ
รอดแล้วรอดแล้วไม่รู้กล้อง GoPro แฮงหรือเปล่าเอาเอากล้องอันนี้ถ่ายสำรองไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปปล่อยรูปปล่อย